สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ เป็นวันจันทร์ที่ เท่าไหร่นะ
18หรือ19 19 19 16อะ16อะเอ้ย16อาทิตย์16เสาร์17 18จันทร์
ครับผมวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ออกมาหาน้ำหวานครับผม พายุเข้าหลายมือครับบ่ได้ออก เมื่อวานนี้ก็ วันอาทิตย์ ไปขายของก็ฝนตกก็บ่ได้ขายของ นอนครับผม วันนี้ฝน พอฝนออกก็ ฝนออกกับหนาวเลยครับวันนี้อากาศเย็นๆครับผมก็เลยออกมาหาน้ำหวาน มื้อนี้ก็สิมา ในรูปแบบของภาษาอีสานพร้อมนะครับภาษาอีสานปนภาษาไทยนะครับผม ก็ แล้วก็สิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับจากช่อง ขุนช้างว่างทำก็สิเป็น พ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงนะครับ อย่างไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพร้อมครับผมเพื่อที่ ให้มันเป็นกำลังใจกับ คนเฮ็ดคลิปครับผม ยอดคลิปกับบ่เพิ่มครับ ผู้ใดรีโตนก็ กดให้ได้ด้วยครับ วันนี้ก็สิมาใน รูปแบบภาษาอีสานครับผม มาย่าง เห็นโตเผิงอยู่ข้างนอกแต่ว่า ยืนเบิ่งเป็นชั่วโมงก็บ่เห็นทางไปครับ อยู่ข้างนอกหมดแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจย่างมั่วครับผม มาสองคนกับแฟนครับ ย่างมั่วมาเรื่อยๆครับ มาพอแล้วครับผมแต่ว่ายังโมโหว่าห้างใหญ่ห้างน้อยนะครับมันจับอยู่ต้น ไอ้ต้นยูคาครับผมย่างออกไม่ได้ปลายูคา เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งนะครับ นี่ครับผม จับตั้งๆอยู่ต้นยูคาครับ แต่ว่าก็สิยังบ่ตีนะครับเดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อนนะครับผม เพื่อมัน มี ลงสอนรังครับผม ครับก็ ต้องออกตัวว่าเฮาบ่แม่นมืออาชีพนะครับ เป็นพ่อค้าขายผ้า มื้อใดว่างเฮาก็จั่งออกมาหาครับ หาพ่อแน่บ่พ่อแน่ มันก็เลยได้หน่อย ครับบ่แม่นมืออาชีพนะครับ ลางมื้อก็บ่ได้จักครั้งก็มีครับผม ไปครับเดี๋ยวยังเบิ่งต่อเดี๋ยวจังกลับมา เบิ่งวิธีขึ้นครับเพราะว่ามีแต่หนามเล็บแมวครับผม ไปครับ ครับผม <coughs> นี่ครับแม่เพิ่งมันกินดอกหญ้าคิ้วนะครับพี่น้อง กินหญ้าคิ้วแล้วมันเสร็จ เป็น10 นาที20 นาทีครับก็เลยย่างมั่วครับผม ไปละ
มันมา
ลมมันแห้งพร้อมครับ เห็นกินหลายโตอยู่ครับก็เลยย่างมั่วไป พอห้างนึงแล้วก็ย่างต่อครับผม เพื่อมันลงซ่อนรังครับ มันจะเป็นป่านี่ครับ มันหันพ่ออยู่ข้างในป่ายูคานี่ครับ เดินเดินเลาะเบิง น้ำปลานี่ครับ ไปครับหาเบิงอีกครับ ครับผมพี่น้องครับ หลังจากมั่วย่างมั่วครับ หกกับหก ครับ ในยาง พออีกข้างหนึ่งครับผม โอ้มันลงซ้อนกันนี่ดีครับ แต่ว่าห้างหน่อยกว่าห้างในครับ แต่ว่าต่ำกว่าครับผม แต่ว่าสี คือหลายแต่ว่าเถอะเหรอ แต่ว่าสิมีน้ำมีห้างบ่อนี่ เดี๋ยวสิตีห้างนี้ก่อนครับห้างแรกแหกหมานมือนี้ครับผม ภายในหลายๆมือครับห้างแรกแหกหมานครับ เดี๋ยวตีห้างนี้ก่อนเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งครับผมแม่มันบินเข้าบินออก มั่วอย่างเดียวครับเพราะว่า ไปเบิ่งไปยืนเบิ่งแล้ว มันโดนครับผมมัน เสร็จ เป็น20 นาที มันกินใบดอกหญ้าคิ้วไอ้ดอกหญ้าคิ้วนะครับมันเหนียวบ่ กับบ่ฮู้คือกันครับว่ามันเหนียวบ่ พอเสร็จโดนก็เลยพากันย่างมั่วเลยครับ ก็ห่างจากต้นยูคาอยู่ ครั้งแรกประ
ร้อยหนึ่ง
มาณหลายร้อยเมตรอยู่ครับ400-500 เมตรพุ่นละ ผมครับป่ายูคาที่เห็นรังแรกครับแต่ว่ารังนั้นมันอยู่กลางป่า ยังบ่ทันย่าง เลาะป่าไอ้ยังบ่ทันย่างชัวป่าอยู่ครับรังนั้น ก็ย่างเลยๆมาเรื่อยครับนี่ เป็นป่าหมู่ต้องสงสัย นี่ครับ จับอยู่นี่ครับผม อยู่ต้นหมกหวดขาครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยว ตีห้างนี้ก่อนเลยครับนะครับพี่น้องครับ ลุยครับผมครบเรียบร้อยแล้วครับ ออกตัวอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่าเป็น มือใหม่นะครับอาจจะคุขะคุขะจังหน่อย ก็ขออภัย อาจสิบ่เนียนตานะครับ ตีเพิ่ง ขออภัยมาในที่นี้ด้วย ลุยครับผม ด้านในตัวอ่อนอยู่ครับพี่น้อง อ่อนก็มีหน่อยหนึ่ง ขอตัวอ่อนไปกินแล้วกันนะครับ โอ้ในแต่ตัวอ่อนไปกินพี่น้อง หน่อยเดียว มีน้ำซ้ำครับ นี่ครับผม ติดถุงมือซื้อได้ครับนี่ มันเงาเงา คนหน่อยเป็นสิแล้วครับ ฝนเมื่อวานนี่ก็ตกเบิดมือครับผม โอ้โหว่า ผึ้งสิดูหรือบ่ดู นี่ครับตอด เด็กในคาเกเรอยู่ ครบกับติดพี่น้องเอ้ย มันสื่นครับ โอ้ได้หน่อยๆนึงพี่น้องเอ้ย หน่อยๆก็เอาครับผม ตอดอีกแล้ว ครบกับติดครับ ปาดมันทั้งบติดนี่ละ มีน้ำเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ตัวอ่อนครับผม นี่ครับนี่ครับ ตัวอ่อนไปกินครับ ครั้งแรกกัน ดุซะแล้ว มาครับลงกันตอดละ ครบปติดครับ จุดโควิดจังหน่อยก่อน เปียกฝนนะพี่น้องเด้อ ใบอ้อยกับติดครับ ตอดหัวอยู่มุมๆอยู่ ตอดหัวครับผม ย่างออกมาให้มันไก่ห้างมันครับพี่น้อง มันนำมาครับผม ไปย่างเข้ามาป้าอยู่ค่ะ ห้างมันอยู่พูน นี่ครับใน ตัวอ่อนไปกินครับซ้ำนี่กำลังแซ่บครับผม เอาไปหนึ่งครับหวานๆคลิปกะตะกูตะกะนะครับ ออกตัว ไว้ว่าบ่แม่นมืออาชีพครับผม เว้ากับตะกูตะกะครับ อันมีหยังแนะนำมากอะแนะนำกะ คอมเมนต์มาในใต้คลิปได้นะครับผม
ไม่ได้น้ำเลยอ่ะ
น้ำไม่ได้เลย ฝนมันตกหลายมือครับมันอาจจะ บ่มีน้ำหรือบ่ออกหากินกับบ่ฮู้นะครับ
ไม่แต่ล้างนะ
ครับเดี๋ยวไปพ้อกันครั้งที่สองครับ คลิปอาจจะเฮ็ดเป็นสองคลิปนะครับคลิปละครั้ง เพราะว่า มันอาจจะความยาวมันอาจจะหลายครับ
อีกครั้งนึงเป็นภาษาไทย
ความยาวอาจจะหลายก็เลยเฮ็ดเป็นสองคลิปครับผม เดี๋ยวไปพ้อกันครั้งที่สองนะครับพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับผมกะ อันนี้โตนกะซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อค้า ล่าผึ้งหลวง หาผึ้งหลวง ลงคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อ สาระอาจสิบ่มีครับผมเพราะว่าเพิ่งหัดเฮ็ด กะเบิ่งอยู่ช่องใหญ่เพิ่นคือกันครับผม เบิ่งอยู่ช่องใหญ่แล้วก็มาหัดเฮ็ด ทางนี้ก็ถูกตอดไป 2-3 ตัวครับ ปวดนิ้วเจ้าๆอยู่ นะครับเดี๋ยวไปพ้อกัน ครั้งสองครับผมครั้งนี้สวัสดีครับ สวัสดีครั้งที่สองพี่น้อง ครบก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ รังแรกรังน้อยๆหนึ่ง โอ้ เฮ็ดครบหน่อยจุดกับว่าติดตอดว่าสัน แม่บ้านนั่งอยู่ไกลครับเพราะว่ารังหันรังแรกแต่ว่ารังแรกเพิ่นกับว่ามาหาดอก ยานมาหาก็เลย ให้นั่งไกลๆก่อนครับ เดี๋ยวไปครับไปเจอกัน อยู่รังเพิงครับผม รุ่นว่ามีน้ำบ่พี่น้อง ไปครับ ครับพี่น้อง <coughs> บอกแห้งอะไรนะครับ ลองจับต้นมันเขย่าบ้างนะครับมัน สิ นะครับ คล้ายๆว่า ยังไม่เห็นทางครับพี่น้องเห็นว่า มันอาจสิบังนะครับผมอยู่ใต้ต้นมัน บอกแห้งบ่ได้ครับ ครับ โตกันนะตึบเลยครับ พี่น้อง น่าจะยังไม่เห็นทางนะครับ เดี๋ยวสิทิมไว้ก่อนนะครับทางนี้ครับ อีกจักครึ่งเดือนจังมาเบิ่งใหม่เด้อครับ ไปครับพี่น้องไปฮะครับพี่น้อง มันนั่นล้างอ่อนครับผม จับต้นไม้เขย่าเบิ่งมันสิ โอนเอ็นโอนเอ็นไปมาครับแสดงว่าอัน จากเบิ่งคลิปช่องใหญ่เพิ่น ว่าบ่ทันเฮ็ดห้างว่าซั่นครับผม แล้วก็จากเคยตีมามันก็ ตีมานิดนึงครับบ่ได้ตีหลาย มันก็ สิบ่ทันเฮ็ดห้างครับหัวน้ำก็บ่ทันมีเดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้จัก15มื้อ จักครึ่งเดือนครับเดี๋ยวผ่านมา ทางนี้เราก็จะมาตีเนาะครับเนาะ แล้วมื้อนี้ไป หาต่อครับผม เจ้าโมงแล้วครับผม ไปครับ ครับผม ตอนนี้ก็ ถึงบ้านเรียบร้อยครับพี่น้องครับ สรุปแล้วก็ได้ ลังเดียวครับแล้วก็ เจอเพิง อ่อนเพิงอนาคตอีกลังหนึ่งครับ ก็เลยบ่ได้ตีครับผม ก็เลาะ ไป เห็นแต่โตตามมาเจอลังก็มีครับบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับผม มื้อนี้ก็ ลาแค่นี้ครับ มาสรุปให้ฟังครับผม มาในเวอร์ชันใหม่ครับมื้อนี้เว้าภาษาอีสานเบิดคลิปสิเปลี่ยนเป็นเว้าภาษาอีสานเลยครับเพราะว่า ก็เว้าไทยก็บ่ถนัดปานใด โอเคครับผมวันนี้ก็ลาแค่นี้ครับ ให้ลังน้อยลังเดียวครับผม จังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นี่นะครับ สวัสดีครับ น้ำบ่ได้จักหยดครับพี่น้อง มันหางมันก็หางน้อยๆมันได้ถือควันเลยก็เลย ตัดสินใจเอาครับผม เพราะว่าปล่อยไว้มันก็บ่อยู่ครับ เหลือหางใหญ่ไว้หางใหญ่บ่ทันถือควันอยู่ โอเคครับคลิปนี้ลาซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ